大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า绑架 绑架อยู่ใน H S K หก แปลว่าลักพาตัว หรือจับตัวไปเรียกค่าไถ่ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง老板的儿子被歹徒绑架了。老板的儿子被歹徒绑架了。ลูกชายของเจ้านายถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้ว และตัวอย่างที่สอง歹徒把老板的女儿绑架了。歹徒把老板的女儿绑架了。คนร้ายลักพาตัวลูกสาวของเจ้านายไปเรียกค่าไถ่แล้ว แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน